I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
ในยุคนี้การมีเครื่องเสียงติดรถยนต์ที่ดีเนี่ยมันยังจำเป็นอยู่ไหม ถ้ารถเพื่อนๆมีลำโพงติดมาจากโรงงานแล้วทำไมยังมีคนยอมลงทุนหลักแสนเพื่ออัปเกรดมันสงสัยไหมครับคำตอบง่ายๆคือเสียงที่ดีไม่ได้ทำให้เพลงเพราะขึ้น แต่มันทำให้ทุกการขับรถของเพื่อนๆมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ คลิปนี้แฟมจะพาเพื่อนๆไปชมเครื่องเสียงติดรถยนต์ราคาหลักล้านครับฟังไม่ผิดครับราคาหลักล้านนะครับเพื่อนๆมันหน้าตาเป็นยังไงทำไมเพื่อนๆต้องลงทุนกับมัน ลองไปชมกันนะครับแฟมพาเพื่อนๆมากันที่ Stealth Garage ครับ ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ระดับ High End ที่เกิดจากความหลงไหลในเสียงเพลงและงานฝีมือ ทางร้านเนี่ยเชี่ยวชาญด้านการออกแบบและติดตั้งระบบเสียงแบบ Custom Fit ครับ ที่ผสานเทคโนโลยีและก็ความปราณีตเพื่อมอบประสบการณ์ฟังเพลงในรถที่เหนือกว่ามาตรฐานโรงงานนะครับเพื่อนๆ ปูพื้นฐานกันก่อนนะครับ ประเภทของระบบเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทด้วยกัน ประเภทที่ หนึ่ง โอ อี เอ็ม เครื่องเสียงติดมากับรถจากโรงงาน จุดเด่นคือดีไซน์กลมกลืนกับตัวรถครับไม่ต้องเสียค่าอัปเกรดเพิ่มรายละเอียดเสียงไม่ชัดเจน เวทีเสียงเนี่ยแคบมากๆ วัสดุลำโพงเป็นเกรดมาตรฐาน เป็นระบบเดิมจากโรงงานแบบที่เราได้ยินตามแท็กซี่หรือรถทั่วไปเพื่อนๆมันเป็นแบบนั้นเลยนะครับ ประเภทที่ สอง คือ after market ระดับทั่วไป จุดเด่นคือลงทุนน้อยครับ เสียงดีขึ้นจากเดิม ข้อจำกัดคือคุณภาพยังขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เดิมในรถอยู่นะครับ ตัวอย่างของลำโพงประเภทนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนลำโพงคู่หน้าเป็น Pioneer หรือว่า Kenwood โดยยังใช้แอมเดิมติดรถและใช้แบรนด์จากระดับทั่วๆไปในตลาดนะครับ ประเภทต่อมาคือ after market ระดับกลางถึงสูงครับ ประเภทนี้จะเพิ่มทั้งลำโพง แอม sub แล้วก็ ดี เอส พี คุณภาพสูง จุดเด่นคือพลังขับเนี่ยชัดเจนดีมากๆ ปรับจูนเสียงได้ละเอียดขึ้น แต่ข้อจำกัดเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้น reference หรือบางครั้งเนี่ยต้องติดตั้งหรือดัดแปลงตัวรถนะครับ ประเภทที่ สี่ คือประเภท High End Reference System ระดับสูงสุด ออกแบบเฉพาะคัน ใช้อุปกรณ์ reference จูนเสียงระดับสตูดิโอนะครับ จุดเด่นของประเภทนี้คือเวทีเสียงเนี่ยสมจริงมากๆ เหมือนฟังสดอยู่บนรถเลยครับ รายละเอียดครบทุกย่านเสียง การติดตั้งเป็นงาน handcraft นะครับ ไม่มีการเจาะตัวรถ ใช้ระบบ plug and play ถอดย้ายได้ ข้อจำกัดคืองบลงทุนสูงครับ เหมาะกับคนที่จริงจังเรื่องคุณภาพเสียงและงานเนี้ยบที่สุด Stealth Garage จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ คือไม่ใช่แค่ซื้ออุปกรณ์ดีๆ แต่คือการออกแบบติดตั้งและจูนเสียงได้แบบพรีเมียมที่สุดนะครับ เพื่อนๆบางคนเนี่ยมีรถที่เป็นแบบซุปเปอร์คาร์หรือว่า เอส ยู วี ที่ราคามันค่อนข้างสูง หรือว่าต้องการทำเครื่องเสียงให้มันมีความเนี้ยบเนี่ย Stealth Garage จบงานได้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆ พื้นฐานที่ต้องทำความเข้าใจสำหรับเครื่องเสียงรถยนต์กันบ้าง อย่างแรกคือ Head Unit หรือ Source ครับ ต้นทางเสียง ตรงนี้คือหัวใจเริ่มต้นของระบบเสียง เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เล่นเพลงหรือส่งสัญญาณเสียงเข้าสู่ระบบ เช่นเครื่องเล่น ซี ดี เครื่องเล่นไฟล์ High Res หรือแม้แต่ระบบสตรีมมิ่งจากมือถือ หน้าที่หลักของมันคือเริ่มต้นทางเสียงให้ดี ถ้าตรงนี้ไม่ดีทำดีแค่ไหนก็ไม่มีความหมายนะครับ สอง คือ ดี เอส พี ครับ สมองควบคุมเสียง อุปกรณ์ดิจิตอลที่ใช้ปรับแต่งเสียงละเอียดในทุกย่านความถี่ หน้าที่ของมันนะครับคือการ balance เสียงให้มันพอดีกันภายในห้องโดยสารนี่คือหน้าที่หลักของมันนะครับเพื่อนๆ ต่อมาคือ Amplifier ตัวขยายสัญญาณเสียง หน้าที่ของมันคือขับพลังเสียงให้กระหึ่มครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดไม่มีตัวนี้เนี่ยอาจจะทำให้ลำโพงแตกแล้วก็ไม่เต็มศักยภาพได้ แต่ถ้ามีตัวนี้เนี่ยจะทำให้ dynamic เนี่ยดีมากๆนะครับต่อมาคือ speaker หรือว่าตัวลำโพงครับ คือส่วนที่แปลงสัญญาณไฟฟ้าเป็นเสียง แบ่งเป็นตำแหน่งครับ เช่น tweeter เสียงแหลม midrange เสียงกลาง วูฟเฟอร์เสียงทุ้ม และซับวูฟเฟอร์เบสลึกนะครับ ต่อมาคือเคเบิลครับ สายสัญญาณคุณภาพสูง สายที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ เช่นสายสัญญาณ สายลำโพง สายไฟ หน้าที่หลักก็คือส่งสัญญาณโดยไม่สูญเสียคุณภาพ และป้องกันสัญญาณรบกวนได้ดีนะครับ Soundproof หรือว่า Damping ครับ วัสดุเก็บเสียงแผ่น damp ที่ติดในประตู พื้น หรือผนังห้องโดยสาร เพื่อกันเสียงรบกวนจากถนนและเพิ่มคุณภาพอะคูสติกนะครับ หน้าที่หลักของมันคือลดเสียงรบกวนทำให้เสียงเพลงชัดขึ้นและเบสหนักแน่นขึ้นนะครับเพื่อนๆ สวยงามและได้คุณภาพเสียงที่ดีด้วยนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราไปชมตัวอย่างงานติดตั้งกันนะครับ คันแรกกันก่อนกับ Toyota Land Cruiser Tweeter เนี่ยจะติดตั้งที่เสา A ด้านหน้าเป็นของ Focal Ultima ต่อมาคือ Mid Range จะเป็น Focal Utopia ติดตั้งที่ Dashboard Console นะครับ และ Woofer เนี่ยจะเป็น Focal Ultima ติดตั้งที่ประตูหน้าด้านล่าง ประตูหลังกันบ้างนะครับ ส่วนของ Tweeter เนี่ยแผงประตูทางร้านหล่อขึ้นมาใหม่เลยนะครับ เพื่อใส่ Focal Ultima ครับเพื่อนๆ และ Woofer เนี่ยจะเป็น Focal Ultima อยู่ที่ประตูหลังด้านล่างนะครับ ระบบควบคุมของคันนี้นะครับจะเป็น Black ดี เอส พี ส่วน Amp เนี่ยจะเป็น Black อาร์ เอ็กซ์ ทู Pro เจ็ด ตัวนะครับ และ Power Cab Black ไอ พี ซี เนี่ยเจ็ด ตัว แล้วสายสัญญาณของเขาทุกเส้นเนี่ยจะเป็น T-Chernov ทั้งหมดนะครับ ส่วน Damp Sound Shield เนี่ยจะเป็นโมเดล Massive Original นะครับ Subwoofer เนี่ยจะเป็น Focal Utopia นะครับ ตู้ sub ท้ายรถอันเบอร์เริ่มเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วสุดท้ายเซตนี้เนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี อาร์ จี บี มีรีโมทควบคุมแล้วก็ควบคุมผ่านตัวแอปได้ด้วยนะครับ ต่อมาคือ Mercedes-Benz เอส แอล เอส เอ เอ็ม จี คันนี้จะเน้นพรีเมียมสีสันไม่เยอะเน้นคุณภาพเสียงให้เหมาะกับตัวรถนะครับ ส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับ tweeter จะเป็น Accuton ติดตั้งที่แดชบอร์ดสองฝั่ง ต่อมา Woofer เป็น Accuton พื้นด้านล่าง Keep Panel เสียงกลางต่ำแล้วก็เสียงเบสนะครับ ต่อมามาดูด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆ ท้ายกระโปรงด้านหลังตรงนี้เป็นเนื้อไม้ผลิตขึ้นมาใหม่จากทางร้านนะครับเพื่อนๆเป็น sub bass นะ ระบบควบคุมของคันนี้เป็นยังไงครับ ตัวนี้เป็น Black ดี เอส พี นะครับ ส่วน Amp เนี่ยจะเป็น Black อาร์ เอ็กซ์ ทู Pro สายสัญญาณเป็น Chernoff Reference แล้วก็จะมี Capacitor ด้วยนะครับสำหรับสำรองไฟให้อิ่มตลอดเวลา
และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือการจัดการสายสัญญาณทุกเส้น ทาง Stealth Garage จัดการสายได้ละเอียดยิบเลยนะครับ แม้ลูกค้าเองจะไม่ได้เห็นเนื้องานเมื่อเสร็จงานแล้วก็ตาม แต่ทางทีมละเอียดกับระบบสายทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหน ข้างประตูหรือจะเป็นแผงวงจรไฟฟ้าทั้งหมด ทุกจุดใส่ใจรายละเอียดดีมากๆ ถ้าอยู่ในจุดที่เกิดปัญหาในอนาคต ทางทีมจะสามารถแก้ได้ถูกจุดแน่นอน ตรงนี้เป็นจุดแข็งของทางร้าน ลูกค้าที่มาใช้บริการสบายใจได้เลยนะครับ
แล้วรถแบบไหนบ้างที่ทางร้านรับทำนะครับ อย่างแรกคือรถทั่วไปครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง เอส ยู วี เอ็ม พี วี หรือรถครอบครัวก็สามารถติดตั้งระบบเสียงคุณภาพสูงได้ รถหรู Luxury ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู Lexus ที่ต้องการอัปเกรดเสียงโดยไม่เสียความดั้งเดิมของตัวรถนะครับ ฝั่งซุปเปอร์คาร์ Lamborghini Ferrari Porsche ก็จัดเต็มได้เหมือนกันนะครับ แน่นอนว่าคนที่มีรถประเภทนี้เนี่ยจะต้องการติดตั้งแบบปลอดภัยและเน้นความสวยงาม ทางร้านจัดการให้ได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆ หรือจะเป็นรถเฉพาะทางอย่างรถบ้านหรือว่ารถตู้ วี ไอ พี สามารถสอบถามทาง Stealth Garage ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ระบบจะเป็น Plug and Play นะครับ ติดตั้งโดยใช้จุดต่อที่มีอยู่เดิมในรถ ไม่ต้องเจาะไม่ต้องตัดสายไฟ ไม่ดัดแปลงโครงสร้างรถรับประกันว่าสามารถคืนสภาพได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ warranty รถเนี่ยไม่ขาดแน่นอน การติดตั้งไม่กระทบต่อการรับประกันจากศูนย์บริการ มาตรฐานการทำงานระดับโลก ใช้เครื่องมือและเทคนิคเดียวกับศูนย์รถยนต์หรูเลยนะครับ และการป้องกันภายในรถเนี่ยทุกขั้นตอนปูผ้ายางและใช้ฟิล์มกันรอยเพื่อป้องกันความเสียหายระหว่างการติดตั้งทุกขั้นตอนนะครับเพื่อนๆ อุปกรณ์ทุกชิ้นลำโพง แอมป์ ดี เอส พี สายสัญญาณซับวูเฟอร์และทุกอย่างที่ติดตั้ง สามารถถอดและย้ายไปติดตั้งในรถคันใหม่ได้เต็มระบบเลย ออกแบบให้รองรับการอัปเกรดในอนาคตโดยไม่ต้องซื้อใหม่ทั้งหมดนะครับ และทาง Stealth Garage เนี่ยบริการถอดและติดตั้งโดยทีมช่างเดิม เพื่อคงคุณภาพเสียงเหมือนวันแรกที่มารับบริการนะครับ ทดสอบฟังเสียงฟรีสามารถนัดเข้ามาทดลองฟังระบบเสียงที่โชว์รูม Stealth Garage ได้เลย ทางทีมจะออกแบบระบบส่วนตัวให้ ทีมงานจะวิเคราะห์รถและสไตล์การฟังเพลงของลูกค้า เพื่อเลือกอุปกรณ์และการติดตั้งที่เหมาะสมให้ได้ดีที่สุดนะครับ ให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกแบบและประเมินระบบ โปรโมชั่นเฉพาะรุ่นรถบางรุ่นมีชุดติดตั้งพร้อมอุปกรณ์ราคาพิเศษลองสอบถามทาง Stealth Garage ก่อนได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากอัปเกรดเครื่องเสียงรถให้มันสุดกว่าที่เป็นอยู่ สามารถติดต่อ Stealth Garage ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะโทร ไลน์ Facebook หรือลองเข้าไปฟังด้วยตัวเองก็สามารถทำได้นะครับ แล้วเพื่อนๆจะเปรียบเทียบได้ชัดๆนะครับว่าเสียงแบบที่ไม่เสียหูกับเสียงที่เสียหูเวลาฟังเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับเพื่อนๆ ใครที่สนใจสามารถไปใช้บริการ Stealth Garage กันได้ ถ้าอยากจะมีเครื่องเสียงดีๆไว้ติดรถยนต์นะครับ สุดท้ายอย่าลืมใครที่มาใหม่อย่าลืมกด subscribe ให้แฟมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ